นี่ว่าตัดตัดไปบางแรงหั่นน่ะ กินไปสองชิ้นบักใหญ่นึง ฮ้อนบ่ หัวใจขอดคอเนาะ จากสามารถเนาะ อาแม่หมูออกไปเด้อแก้วสารพัดนึกก็สำหรับผมกินป๊อปคอร์นก็ได้ว่าซั่นผมบ่กินดอกกัน บักฟักทองนะฟักทองสังขยาผมกินป๊อปคอร์นก็ได้เพิ่นว่า <laughs> ยาใจอยู่ คุณยาใจสวัสดีค่ะจากคุณเพ็ญศรีนะคะ ใครจะมาทักผมแม่นบ่ลูก <laughs> ใครจะมาทักผมเออแม่นบ่ โอ้ยเขาอันนั้นบักอัน บักหลาคือจังเป็นตาฮักแท้ไปไสเขาเจ้าก็สามารถสามารถอยู่เนาะก็เป็นตาฮักแท้ สามารถสามารถเนาะกินครับกินครับมามาออกมากินน้ำกันมาแล้ว พี่เพ็ญศรีก็ให้หัวใจขดๆเนาะ บาบำรุงกับ love ซิป love ซิปขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านเนาะ love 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 ก็ฮักผู้ใดสิบ่มาทักมาบักล่ะไปไสกับเขาก็ทักก่อนสามารถสามารถแล้วนะ หนุ่มสามารถลูกสามารถเขาก็ทักเนาะ น่าฮักกระโดกกระเดียนี่หาฮัก แมวน้อยแมวน้อยเป็นตาฮักนะแมวน้อยเป็นตาฮักแต่ว่าคนจะเป็นผู้จังใดกับบ่ฮู้กันแต่ว่าแมวน้อยน่าฮัก ก็สิคืออันน่าฮักคือกันกับแมวล่ะเนาะ แมวน้อยน่าฮักหน้าตาก็บ่เห็นให้เบิ่งแต่แมว ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุก love เด้อมามามากิน มักอยู่บอกของหวานนะ <laughs> หัวเราะกากๆมา ว่าจังใดอาซอ หัวเราะกากๆมา หน้าเขียวหน้าแหลมมาเลยเนาะอาซอเนาะ อาซอเอ๊ะอาซอนี่ วันนั้นว่าใส่ประแจให้แล้วไม่ใช่เหรอไปถอดประแจแม่ทิ้งเหรอเนี่ย ไปถอดประแจแม่ทิ้งเหรอเนี่ย สักครู่เด้อ มาเด้อพี่น้องไปขายไข่ <laughs> ไปขายไข่มาก ข้าเจ้าหิวอันนั้นข้าเจ้าไม่ได้ไปตลาดตลาดปิดแล้วสองทุ่มสามทุ่มแล้วเนาะเขตตลาดปิดแล้วข้าเจ้าไปซื้อไข่ <laughs> อาซอหัวเราะกะกักไหนสิ อาซอเอาประแจป่ะอาซอเอาประแจไหมอาซอเอาเพื่อนไหม เดี๋ยวแม่ใส่ให้นะลูก คนไทยไม่เอาใช่ไหมลูกคนไทยไม่เอาใช่ไหม คนไทยไม่เอาประแจใช่ไหมลูก คุณอาซอสวัสดีค่ะจากคุณเพนศินนะคะไม่ครับ มีแต่คนจะตีผม <laughs> ก็น่ารักน่ะ เออก็แมวน้อยน่ารักก็มีคนจะตีเนี่ยแม่หมูนี่แหละจะตีเนาะ ซนไปเอ็นนั่นไปกระโดดไปกระโดดซนๆนะแม่หมูก็ไม้ไม้เรียวตีเลยแหละสวัสดีครับพี่อาซอ สวัสดีครับผม เพราะโทรศัพท์เอาโทรศัพท์เมียมาเล่นครับใช่ไหม เอาอีกแล้วเอาโทรศัพท์เมียมาเล่นอีกแล้วเนาะลูกสามารถจะสติกเกอร์ตบปูนสุดๆสู้ๆเด้อวสันว่าขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะแม่หมูจากครัวไทยค่ะสวัสดีค่ะครัวไทยเนาะ